สวัสดีค่ะ จอยสุดสวยค่ะ
สวัสดีครับ ผมดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ จากช่องจานเบิ้ม Trick ไอ ที ใน Lemon แปด
อ๋อครับ ช่องนี้ผมก็เคยเห็นผ่านๆตาอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นแหล่งรวมเคล็ดลับไอทีแบบง่าย ๆ เลยนะ เหมาะกับคนที่อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เทคโนโลยีมันยากจัง วันนี้เราก็เลยอยากจะลองมาเอ่อสกัดเอาเคล็ดลับเด็ด ๆ หรือว่ามุมมองน่าสนใจที่จานเบิ้มเขาแชร์ไว้ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ
น่าสนใจครับ
ดูจากหน้าช่องเขาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะ จะเป็นเรื่องแก้ปัญหาไอทีที่เราเอ่อเจอกันบ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเลยนะ เหมือนจะเน้นไปที่คนใช้มือถือ Android เป็นหลักเลย
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องกลุ่มเป้าหมายนี่ชัดเจนมาก แล้วคือความนิยมมันก็ไม่ธรรมดาเลยนะ ผู้ติดตามเกือบ สี่หมื่น คนแล้วอะครับ
สามสิบเก้าจุดหก พัน
โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ แล้วยอดไลค์ยอดเซฟรวมกันนี่ ห้าหมื่น กว่า
ห้าสิบสามจุดหก พัน คือมันเยอะมากสำหรับคอนเทนต์ที่ดูเฉพาะทางแบบนี้
จริงค่ะ
แล้วถ้าไปเจาะดูยอดวิวแต่ละโพสต์อย่างแบบ วิธีลบอีเมลเยอะ ๆ ทีเดียว ก็มีคนดู เจ็ดร้อย กว่าครั้ง หรือว่าไมโครโฟนบนคีย์บอร์ดหายแก้ยังไง อันนี้ก็ สี่ร้อย กว่า
อ๋อ ปัญหายอดฮิตเลยอันนั้น
ใช่ครับ คือตัวเลขพวกนี้มันบอกชัดเลยว่า ไอ้ปัญหาไอทีเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่บางคนอาจจะมองว่าง่ายเนี่ย จริง ๆ แล้วมันกวนใจคนเยอะมากเลยนะ และเขาอาจจะหาคำตอบง่าย ๆ ไม่เจอไงครับ
จริงด้วยค่ะ เหมือนเรื่องเล็ก ๆ ที่แบบ เอ้ย เราก็เคยเป็นนี่นา ทีนี้มาดูเคล็ดลับเด็ด ๆ ที่เราสองคนลองไปส่องๆมานะ มีตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวมากๆเลยอย่างจัดการ Google Map อะค่ะ แก้หมุดตำแหน่งบ้านที่ทำงานให้มันถูก
อือหืออันนี้จำเป็น
ใช่ แล้วก็เรื่องเออความเป็นส่วนตัวบน Messenger อันนี้น่าจะโดนใจหลายคน วิธีปิดสถานะออนไลน์นะคะ ไม่ให้ใครรู้ว่าเราแอบดูอยู่
<laughs> ครับ เรื่องปิดสถานะออนไลน์เนี่ย ผมว่ามันก็สะท้อนอะไรบางอย่างนะ อาจจะแบบความต้องการควบคุมความเป็นส่วนตัวในโลกออนไลน์ที่มันมากขึ้นเรื่อยๆ ของคนยุคนี้
นั่นสิคะ แม้แต่กับเพื่อนก็เถอะเนาะ
ใช่ครับ แม้แต่ในแอปแชทที่คุยกับเพื่อน
แล้วก็มีพวกปัญหาพื้นฐาน Android แบบจริง ๆ เลยนะ อย่างเพิ่มรูปเพื่อนใน Contact List
ๆ อ๋อครับครับ
หรือปัญหาคลาสสิกที่ส่วนตัวก็เคยเจอคือไมโครโฟนบนคีย์บอร์ดมันหายไปเฉยเลยอะทำไงดี
อันนี้ผมก็เคยเจอเหมือนกันครับ หายไปดื้อๆเลย
ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเรื่องจัดการแอปฮิตๆอย่างลบ cache YouTube เคลียร์พื้นที่มือถือ
อืม อันนี้ทำบ่อย
จัดการบัญชี TikTok เวลาจะเปลี่ยนเครื่อง หรืออยากเปลี่ยนอีเมลที่ผูกไว้ แล้วก็เรื่องปวดหัวตลอดกาล อีเมลเต็ม จัดการยังไงดี
ครับผม ผมว่าที่เคล็ดลับพวกนี้มัน work นะ มันเพราะว่ามันตรงจุดมาก ๆ คือมันแก้ปัญหาที่ user ที่เป็นมือใหม่ หรือคนที่ไม่ค่อยคุ้นกับเทคโนโลยีอะกำลังเจออยู่จริง
ใช่เลยค่ะ
ๆ แล้วภาษาที่ใช้ก็ง่ายมาก คืออ่านแล้วเข้าใจทำตามได้เลย ไม่ต้องรับมีพื้นฐานซับซ้อน
มันช่วยลดกำแพงลดความกลัวเทคโนโลยีไปได้เยอะเลยเนาะ
ใช่ครับ ลดความกลัวได้เยอะ แล้วประกอบกับรูปแบบของ Lemon แปด เองด้วย ที่มันสั้นๆ กระชับๆ
อืม ค่ะ
มันเลยเข้ากันพอดีเลยคนรู้สึกว่า เออดูแป๊บเดียวแก้ได้แล้วง่ายดี ไม่เหมือนไปอ่านคู่มือยาวๆ หรือดูคลิปสอนที่อาจจะละเอียดไปสำหรับปัญหาเล็กๆ แบบนี้
ส่วนใหญ่จะเน้นแก้ปัญหาตรงๆเลยนะคะ แต่ก็แอบเห็นว่ามีบางคอนเทนต์เหมือนกันนะ ที่ลองพาไปแตะๆเทคโนโลยีใหม่อย่าง เอ ไอ
อืมครับ
อย่างเช่น แปลภาษาด้วย เอ ไอ หรืออันที่ดูแปลกตานิดหน่อยคือ เอ ไอ ทำนายฝัน ใช้ ChatGPT หรือ DeepSeek ทำนายฝันอะไรแบบนี้
ใช่ครับ การมีหัวข้อ เอ ไอ เข้ามาแทรกนี่ก็น่าสนใจนะ อาจจะเอ่อเป็นการลองขยายขอบเขตเนื้อหาของช่องเขาก็ได้ ให้ผู้ติดตามได้ลองอะไรใหม่ๆ ในมุมที่มันดูเข้าถึงง่ายหน่อย
อ๋อ เป็นไปได้ค่ะ
อย่างเคล็ดลับ เอ ไอ ทำนายฝันเนี่ย ผมว่าก็คงไม่ได้หมายถึงทำนายอนาคตเป๊ะๆหรอกครับ แต่อาจจะหมายถึงการใช้ เอ ไอ อย่าง ChatGPT ช่วยวิเคราะห์สัญลักษณ์ในฝัน หรือตีความตามหลักจิตวิทยาทั่วไปมากกว่า
อ๋อ ให้ เอ ไอ ช่วยตีความแบบนั้น
ใช่ครับทำให้ เอ ไอ มันดูจับต้องได้แล้วก็สนุกขึ้นด้วย
สรุปแล้วนะคะ ช่องจานเบิ้ม Trick ไอ ที เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยของการทำคอนเทนต์ที่ช่วยให้เรื่องเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันมันง่ายขึ้น โดยเฉพาะสำหรับคนที่อาจจะยังเอ่อกล้าๆกลัวๆกับเรื่อง ไอ ที อยู่ ถือว่าช่วยลดช่องว่างความรู้ตรงนี้ได้ดีเลยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วมันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า เออ การมีแหล่งข้อมูลที่เข้าถึงง่าย เข้าใจง่ายแบบนี้เยอะๆ เนี่ย มันจะช่วยลดช่องว่างทางดิจิทัล หรือ digital divide ในภาพรวมได้มากน้อยแค่ไหน
น่าคิดค่ะ
คือพอคนกลุ่มใหญ่ขึ้น เริ่มมั่นใจในการใช้เทคโนโลยีพื้นฐานได้ มันอาจจะเป็นบันไดขั้นแรกให้เขาไปเรียนรู้อะไรที่ซับซ้อนขึ้นก็ได้นะครับ
จริงค่ะ
หรือบางทีการที่เราคุยกันวันนี้ อาจจะทำให้เอ่อผู้ฟังบางท่าน ลองเข้าไปดูเคล็ดลับอื่นๆ ในช่องจานเบิ้มทริคไอทีด้วยตัวเองดู
ก็อาจจะเจอวิธีแก้ปัญหาที่กำลังหาอยู่พอดีก็ได้นะคะ
เป็นไปได้ครับ
และสำหรับการพูดคุยในวันนี้ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลของเรานะคะ คอนเทนต์ดีๆ จากช่องจานเบิ้ม Trick ไอ ที บนแพลตฟอร์ม Lemon แปด ค่ะ
ขอบคุณครับ